สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีชื่อว่า บันไดสวรรค์ ปาทิโททิโท ซื่อคือเป็นมงคล ซื่อคือม้วนแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> อยากคุณจักคนตั้งชื่อเด้เนาะ ว่าทำไมถึงเรียกว่าบันไดสวรรค์นี่นี่ มันเป็นชั้นๆนี่เนาะชั้นชั้นชั้นเป็นบันไดย่างขึ้น สูงขึ้นไปจนฮอดเมืองสวรรค์พู ว่าง่ายๆไปเออความหมายของชื่อต้นไม้ฮะอ่า ปลูกไว้ที่ไหน คนในบ้านในเรือน อืมก็จะมีบันไดขึ้นไปสู่เมืองสวรรค์เห็นบ่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ จริงๆแล้วบันไดสวรรค์นี้ก็เป็นต้นไม้ธรรมดานี่แหละนะแต่ว่าคนตั้งชื่อให้มันดูดีขึ้นให้มันมีความเป็นมงคล บันไดสวรรค์ เป็นต้นไม้ประดับสวยงามนอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลแล้วยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม ปลูกใส่กระถางงามๆนะเป็นตะแพง เขาก็สิเลื่อยไปเรื่อยๆอ่าแม่นไผเห็นกับสะดุดตาแม่นไผเห็นกับป้าคือขักแท้บันไดสวรรค์ กระถางนี้เพิ่นว่าคุณตาวิถีไทย <laughs> อันนี้ก็ได้รับบริจาคมาคุณตาวิถีไทยจากไอ้เพื่อนบ้านท่านหนึ่งเนาะอ่าเพื่อนบริจาคมาอ่า เอาอยู่บ่สิเอาต้นไม้ให้นะเอาเอาเอาเพราะคุณตาวิถีไทยชอบต้นไม้อยู่แล้วก็เลยเอามากอนึงเนาะผู้ผู้ทางพุ่นแม่นเบิดทางนะส้นนะนะบอกว่าสิเป็นพวก อ่า ไอ้นี่นี่เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในนะก็ติดมานำนะติดมานำกระถางนำนะ นอกจากจะเป็นไม้ประดับสวยงามแล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เพราะว่า เวลาที่เรา อ่าเรียนใน วิทยาศาสตร์เบื้องต้นเนาะเราสิเห็นว่า ใบไม้ ของพืชต่างๆสิมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนนะคลายออกซิเจนออก ปรับอุณหภูมิเอ่อปรับบรรยากาศแถวนั้น แทนที่ อ่า ก๊าซตัวอื่น พวกคาร์บอนไดออกไซด์แบบนี้ อ่าหรือว่าพวกควันพิษ จากโรงงานหรือจากมลภาวะจากรถท่อไอเสียรถยนต์แบบนี้ อ่ามันปกคลุมอยู่เอาเอานี้มาปลูกออกซิเจนมันก็สิเข้ามาแทนที่ขับไล่พวก มลภาวะต่างๆให้ออกไปไกลๆเนาะเฮาอยู่ใกล้ๆนี่ก็ รู้สึกสดชื่นเพราะเขามีออกซิเจนนะถ่ายเทออกมาอืม นอกจากนั้น ในโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนของการอพสทนี่ ครูก็ยังเอาต้นบันไดสวรรค์เข้าไปอยู่ในห้องเรียนนะห้องเรียนที่มีชีวิต นักเรียนก็เรียน ต้นไม้นั่นต้นไม้นี้นะเพื่อที่จะให้ นักเรียนได้รู้จักต้นพฤกษศาสตร์ ที่มีอยู่ในพื้นถิ่นต้นไม้มงคลต่างๆโดยเฉพาะเช้านี้ ครูให้พวกเธอได้เรียนเกี่ยวกับต้นบันไดสวรรค์นะเอาสมุดดินสอขึ้นมาวาดและระบายสีว่าซั่นนะนักเรียนนี่มัก ถ้าวันไหนที่มีชั่วโมงนี้นี่สิบ่ขาดเรียนเลยนะมาเต็ม ครูเช็คชื่อมาครับเด็กชายวิถีไทยมาครับอ่า มาครบคะแนนเต็มแล้วในเรื่องทักษะการวาดการระบายสีการเก็บตัวอย่างของต้นไม้นี่อ่าคะแนนเต็ม อืม เข้าไปถึงรั้วมหาลัย นิสิตนักศึกษา บอกว่า อาจารย์ครับ ต้นบันไดสวรรค์นี่น่ะ ที่ให้พวกเราไปสืบเสาะหาข้อมูลไปสืบค้นมาเนี่ย มันมีพื้นถิ่นมาจากนั่นจากนี่ นักเรียนเอามา present หน้าห้องอืม พอได้ข้อมูลมาเสร็จ present เสร็จนะ คนที่ มีความรู้เกี่ยวกับ YouTube Facebook พวกที่แบบ มีคอมพิวเตอร์ต่างๆนี่ว่าเถาะไปพวกโปรแกรมอะไรต่างๆโปรแกรมเมอร์นี่ นะยูทูบเบอร์นี่ เอาไปลง กลุ่มของเธอเอาไปลง ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นบันไดสวรรค์มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของ ประเทศไหนนะ ต่างประเทศมีไหมและมีชื่อว่าอะไร บันไดสวรรค์นี่มีเพื่อนเพื่อนมีสาขาของเออเรียกว่า สายพันธุ์ของเขาเนี่ย มีแต่ต้นนี้ใช่ไหมหรือมีตัวอื่นอีกอืมอย่างเช่นอโกนิมานี่ เช่นอโกนิมานี่ มีอโกนิมา อ่า รวยไม่เลิกเศรษฐีพันล้านอะไรก็ว่าไปเนาะอ่าหรือว่าแสงเงินแสงทองอันนี้ก็คือกัน นี่ บันไดสวรรค์นี่มีกี่ประเภทมีกี่ชนิดมีกี่สายพันธุ์เนาะมีแบบด่างมีไหม อ่า บันไดสวรรค์ด่าง ไปหามาหมูโตว่าสันได้คะแนนถ้าตัวใดหาแห่งข้อมูลหายากแห่งได้คะแนนหลาย A B C ตามลำดับนะ พวกเอกพฤกษศาสตร์นี่อืม จบเอกไปนี่จบเอกนี้ไปนี่ก็คือว่าต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิด โดยเฉพาะในประเทศไทยนี่ต้องฮู้เบิด นะ เอาตั้งแต่ ฟิกมอสขึ้นไปตั้งแต่ไอ ไอตัวพวกเชื้อราต่างๆแบคทีเรียที่อยู่ในต้นต้นไม้นะนะ อ่าผมจักเบิด เอามาศึกษาหาข้อมูลไปจนถึงต้นไม้ใหญ่สูงระโยงระยางเบิ่งนู้ คักเอกนี่ นอกจากนั้น ยังเอาไปเป็นของขวัญของที่ระลึกเอาไปจัดเอาเลือกโตกิ่งงามๆนี่นะไปปักชำใส่กระถางเป็นตะแพงตะแพง อ่ามอบให้ เนื่องในโอกาสวันขึ้นบ้านใหม่อ่าวันแต่งงาน แต่ส่วนใหญ่แหละเขาสิเอาไปให้แบบวันขึ้นบ้านใหม่มันเป็นมงคล ส่วนงานอื่นๆกับโบปานได้ดอกผูกข้อต่อแขนย้ายไปรับตำแหน่งใหม่หรือมารับตำแหน่งใหม่ หรือโอกาสเกษียณอายุราชการเขาบอกค่อยเอาต้นไม้ไป มอบให้มันพลุงพลังนะเขาอาจจะไปจัดอยู่โรงแรมจัดอยู่ บ้านที่ไหนก็แล้วแต่นะ แต่ขึ้นบ้านใหม่นี่พอเอาไปให้นี่เขาสิเอาไปตั้งไว้เลย มุมนั่นมุมนี่มุมนี่มุมนั่นนะ เพราะว่าขึ้นบ้านใหม่เขาต้องเซินเฮาไปอยู่เฮือนเฮือนใหม่เขาอยู่แล้วแต่ว่างานแต่งงาน วันเกิดหรือวันอะไรเนี่ยอาจจะไปจัดที่อื่นมันยากที่สิ หอบหิ้วกลับคืนมานะคือกินให้มันเบิดในหันเลยถ้าเป็นของฝากของที่ระลึกก็ดีว่าง่ายๆไปหรือไม่ก็เอาแบบกระทัดรัด สร้อยแหวนนาฬิกา ทองแบบนี้อ่า นอกจากจะเป็นของฝากของที่ระลึกแล้วเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมคุณตาวิถีไทย หลายคนบอกว่า พืช ต้นไม้มงคลบางชนิดนี่ เป็นสมุนไพรได้อ่าเหมือนพวกลิ้นมังกรเห็นไหม ลิ้นมังกรนี่อ่า หรือว่าต้นแมลงแคงต้นแมลงแคง ไปดูสิอันนี้มอบ หมายให้นิสิตนักศึกษาพวกเธอไปเจาะเข้าไปอีกซิว่าบันไดสวรรค์นี่ เป็นแต่ต้นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้เป็นของฝากของที่ระลึก มี คุณสมบัติในการที่จะรักษาอะไรไหมอย่างเช่น ยางของเขานี่เออต้นต้นไม้บางชนิดเนาะ อ่าเด็ดเอายางนี่ ไปแปะใส่พวก ตุ่มตาปลา ตาปลาแบบนี้ให้มันลุดให้มันยางออกเนาะยางมันนี่ พวกต้นไม้ที่มียงมียางนี่มันสิเป็นทั้งคุณและโทษ ถ้าเอาไปใช้แบบขี้กระตอดบ้านเฮานี่เนาะ ภาษาทางการเพิ่นบอกว่าตุ่มตาปลาเอาไปเด็ดเอายางไปยางมันก็สิกัดเปื่อยออกเปื่อยออก แต่ถ้าไปถูกตาถูกสัมผัสอะไรบาง ส่วนบางแห่งที่มันมีแพ้นี่มันอาจจะเกิดการคันคันระคายเคืองปวดแสบปวดร้อนขึ้นเนาะเหมือนต้น สาวน้อยปะแป้งพญาเสือโคร่งแบบนี้เออพวกตระกูลนี่ตระกูลนี่นะนี่นี่นี่ มียางที่เป็นพิษ มียูทูบเบอร์หลายๆคนเพิ่นมาบอกนะ ต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้านเพิ่นว่าที่มีเด็กน้อยเออพวกสาวน้อยปะแป้งพญาเสือโคร่ง อ่า ตระกูลอโกนิมาแหละว่าง่ายๆพวกที่มียางเนี่ยอืม เข้าตา ทำให้เกิดคานระคายเคืองหรืออาจทำให้ตาบอดได้เพิ่นว่า มันสิแม่นความเขาอยู่เพราะว่าคนที่เขาโดนก่อนเนี่ยเขาสิมาเล่าต่อต่อเนาะให้ฟัง อืม เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามบุญตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใสมาใสกะขอให้อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อให้พ้นจากทูตผีวิญญาณชั่วร้ายโควิด สิบเก้า อ่าสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย ปลอดภัยจากเจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือ ต้น บันไดสวรรค์ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึก ครับ ท่านผู้ชม